ไหนเซ็นเซอร์
เนี่ยค่ะเซ็นเซอร์ถอย2จุด ตัวนี้เป็นที่ฉีดน้ำด้านหลังค่ะพี่ ปัดกระจกตามปกติ ดูเบาะ
ป้ายยาง
ใช่
เฮ้ยเบาะหนังสวยนะ
ค่ะเบาะหนังสวย
เออใจแล้ว กุญแจมีอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วประตูมันบาง
ไม่บางนะบางเหรอ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่ลองดูตัวนั่งเล่นตัวรถไปก่อนเนาะ
เขาให้นี่มาด้วยนะ
ฮะ
ไอ้เบาะเก่าที่เขาลอกออกไปอยู่ข้างหลังรถ เปิดดูดิ
ข้างหลังเปิดยังไงอ่ะ ข้างหลังเปิดยังไง ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้มี ข้างหลังเปิดยังไงอ๋อ มีปุ่มกด
แล้วหนูจะอธิบาย
อันนี้
การเล่น
เขาเปลี่ยนเบาะหนังให้ไอ้ตรงหนังนี่เปลี่ยนให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนให้หมดเลยสี่อันเลย ตัวเนี้ยก็คือพี่ปรับได้24ระดับนะถ้าปรับขึ้นอย่างเงี้ย
อืม มันจะสูงขึ้นใช่ไหม
ใช่เบาะมันจะสูงขึ้นตัวนี้ก็ปรับปกติ
อืม แล้วไอ้นี่อะไรอ่ะ
ตัวนี้ Paddle Shift ค่ะ ก็คือ
เร่งความเร็วเหรอ
ใช่เร่งความเร็วแต่ว่าพี่ต้องดึงมาที่ตัว M นะถ้าพี่จะเล่นตัวเนี้ย
ดึงมาที่ตัวเอ็ม
ใช่ดึงมาหมวด M พี่ถึงจะเล่น Paddle Shift ตัวนี้ได้คือแล้วตัวนี้ก็คือตัว Cruise Control ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติโดยที่พี่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งพี่ก็กดปุ่มนี้เลย Cruise แต่ถ้าพี่จะ cancel พี่ก็กดตัวนี้หรือพี่เหยียบเบรกหรือว่าพี่เร่งความเร็วมันก็จะคืนเข้าสู่โหมดอัตโนมัติเลย
อืมแล้ว
แต่ถ้าแนะนำว่าถ้ายังไม่เก่งพี่อย่าเพิ่งเล่น
อืม นั้น
ตัวนี้ก็คือตัวเร่ง speed อะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบตรงนู้นก็คือ cruise ตัวนี้แหละ แต่ว่าพี่เร่งความเร็วได้ที่ตัวนี้เลย บวกลบ แล้วตัวนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเกี่ยวกับพวก MP3 เป็นโหมด เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ ตัวนี้ก็ไฟปกติ
แล้ว แล้ว เปิดไฟไอ้นั่นสปอร์ต
ตัวนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่เปิดไฟสปอตไลท์ข้างล่างอะไรนะ
ไฟตัดหมอกเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะ นี่ off เปิดไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัวนี้แล้วตัวนี้เปิดไฟสูงไฟปกติไฟืขับนะ
อ ม
ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นปกติพี่กดปุ่มนู้นนะคะ ตัวนี้จะเล่นแต่ว่า
ไม่ลองเปิดเครื่องเลยเหรอ
ตัวเนี้ย หนึ่งครั้งใช่ไหมไฟมันจะแดงพี่กดประมาณตัวนี้ค่ะ ครั้งที่สองแต่ว่าอย่าเพิ่งเหยียบเบรกนะ ถ้าพี่จะเล่นโดยที่เล่นเครื่องเล่นโดยที่ไม่ต้องไม่สตาร์ทเครื่อง กดครั้งที่สามเฮ้ย เดี๋ยว กดครั้งที่สองมันจะเป็นไฟอย่างนี้พี่สามารถเล่นเครื่องเล่นได้เลย อันนี้ก็เป็นเร่งเสียงปกติเล่น
อืม
เล่นคลื่นอะไรเงี้ยเร่งเสียงพี่ก็ ปรับ volume แต่ว่าสามารถปรับได้ที่ตัวนี้นะคะใช่
อันนี้แอร์ใช่ไหม
ตัวนั้นเป็น auto
แล้วไฟมีแม่แรงอะไรแถมไหม
แม่แรงอยู่ด้านหลังเลยค่ะพี่
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวดูข้างหน้ารถไอเดียขึ้นมา
ใช่อยู่ใต้เบาะรถด้านล่าง
แล้วกุญแจนี่ต้องสอนเปิดปิดเลยนะ
ใช่เดี๋ยวหนูสอน
อ่ะ ไหนไอเดียทำงี้ดิไอเดียทำงี้นี่
ลูกค้าตัวเขามีบริการบริการ24 ชั่วโมงก็คือลากเคลมฟรีลากรถอะไรอย่างเงี้ยฟรีถ้าพี่รถยางรั่วอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยพี่โทรเข้าเบอร์ศูนย์ใหญ่ได้เลย พี่รถผมยางรั่วยางแตกอยู่ที่นี่นะ
ลากรถฟรีใช่ไหม
ลากฟรีค่ะ24 ชั่วโมง
กี่เดือนอะ
อ่า
3 ปี
ใช่ประมาณ3 ปีอ่ะ
เรามีใบอะไรเราแค่บอกชื่อเราเฉยๆใช่ไหม
ใช่
มันมีเบอร์โทรไหมอะไรไหมเขาให้อ่ะ
มีค่ะมีเบอร์โทร
นี่ไงเดี๋ยว
ตอนนี้พี่ลองสตาร์ทรถไหมหนูจะบอก
มา
นี่คือ